ดีค่ะ ดีค่ะพี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องกบ สำบายดีกันสุขทุกคนพี่น้อง มาเด้อ มากินขนมเส้นนำกันบัดนี้ กินข้าวเที่ยง ยายบลเป็นวินวินพี่น้อง เป็นวินวินก็เลยแบบว่า หาอีหยังกินจักหน่อยแล้ว สิไปนอน กินยาแล้วบัดนี้มันเป็นแบบมึนหัวตะลึมสะลึมสะลือตะลึมตือลึมตือจังไหนนี่ล่ะพี่น้อง เอาลงแม่นเบิดโลด เขาจะกินเบิดบ่ดอก ขนมเส้น 20 บาท ชุดละ 20 บาทพี่น้อง เบิ่งเส้นบักหลายหนึ่ง ติดมือดีขนาด เขาเรียกว่าติดมือ น้ำยา น้องน้ำยาก็ ยาเลือดไก่ น้ำยาป่า เฮ็ดเอาหรือซื้อมา ซื้อพี่น้อง ซื้อแล้วเราก็มาอุ่นเอา เป็นปวดหัวพี่น้อง เป็นปวดหัว อากาศมันเปลี่ยนแปลงหลายมื้อแล้ว ปวดหัวแล้วบัดนี้ก็เหมือนกับว่าเฮาบ่ส่วงอ่ะ มันเป็นลืมตือลืมตือ กินหยังก็เป็นบ่แซ่บ เมื่อคืนนี่ แต่ว่าเมื่อคืนนี่กินข้าวกับอันแกงนางหวานแหม ผู้ลางคนบ่ฮู้ว่านางหวานคือหยังยาย นางหวานคืออะไรยาย มันเป็นต้นแบบไหน บอนหวานนั่นล่ะพี่น้อง บอนหวานนั่นล่ะ แต่ว่าเฮาเอิ้นให้มันแบบ แก้เคล็ดคือหยังประมาณนี้เนาะ แก้เคล็ดบ่ให้มันคันเพิ่นว่า เลยพาเอิ้นนางหวาน บอนหวานพี่น้อง ของโปรด นั่งย่างมันพอก็ ถั่วงอก ถั่วงอกกับถั่วฝักยาวหน่อยนึงพี่น้อง แต่ยายบลมีผักอยู่พี่ แตงกับ ใบเขียวเลื่อย กับใบอันสะระแหน่ ปักแตงใบแค่วเลื่อยแล้วก็ใบสะระแหน่พี่น้อง ปุ่มมันลงไป ขาวๆสีเผ็ดแหม บ่ซืนเว้ย กินยาแล้วเด้ว่าสินอนนอนบ่หลับ เลยสิกินให้มันแน่นท้องอิ่มท้องคักๆแล้วก็สิไปนอน ถามว่าบ่เฮ็ดปลาทูบ่มื้อนี้ มื้อนี้บ่ไหวพี่น้อง เมื่อยแฮง เมื่อยสะสม ลูกสาวแกะปลาทูไว้ให้แล้ว บ่ไหวยัดใส่ตู้เย็นไว้ ตาสิมึนบ่ขึ้นแล้ว แต่ประสาทบ่หลับ จนกว่ามันจะร้อนวะพี่น้อง ของอันนี้10 บาท โอ้ย มื่นตาบ่ขึ้นพี่น้อง สอบพ่อใหญ่เราโทรมา พ่อใหญ่ทางสวีเดนโทรมา วิดีโอคอลคุยกัน ฉันส่งของไปให้เธอเด้อ ลังใหญ่เติบว่าซั่นว่า น้ำหนัก 8 กิโลว่าซั่น ก็เลยถามว่าส่งอีหยังมา ฉันบ่บอก ส่งของส่งนั่นส่งนี่ให้ดีดีพ่อใหญ่นี่ มื้อนี้โอนเงินไปให้น้องบัว โอนเงินไปให้น้องบัว ไปซื้อไหมให้พี่น้อง ได้สีชมพูม่วง ได้สี ม่วงเทา ได้สีน้ำเงิน ได้สีลายเหลือบ เขียว เข้ม เหลือง ลายเหลือบพี่น้อง เดี๋ยวของมาฮอดยายบลสิรีวิวให้เบิ่งว่าผู้ใดสิสั่งบ่ ผู้ใดสิจองบ่ หมด 3,000 พี่น้อง สั่งเที่ยวนี้ 3,000 โอนไปให้น้องบัวใส่นำ เหลืออีกชุดหนึ่งพี่น้อง ขนมจีน ยายบลมืนตาบ่ขึ้น ง่วงแฮง ยาแก้แพ้พี่น้อง ยาแก้แพ้ บ่ไหวแล้ว ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง บ่ไหว ยายบลง่วงแฮงอีหลี ไปหากินน้ำก่อน บ๊ายบายจ้า